ทุกคนนี่คือหาดอะไรทายมาอยู่ที่หลีเป๊ะ อ่าวจะพูดอ่าวชาพัทยาบีชซึ่งที่นี่ก็จะมี หาดซันไรส์ตรงฝั่ง รีสอร์ท Castaway resort ใช่ไหมแล้วก็หาด sunset พระอาทิตย์ตกดินหาด sunset จะต้องอยู่ฝั่งนู้นทุกคนเดินทะลุไปหาดพัทยาตรงนี้ได้แล้วก็ที่ Walking Street เราจะไปอ่าวชาจะกลับเข้าที่พักทุกคนจ้า นี่ฮะสวยมากนี่ขนาดแบบ นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้แต่ทะเลสวยที่มาลดีฟเมืองไทย ไปอ่าวชากันคนจะได้กลับไปชาร์จแบตเพราะว่าเครื่องนี้มันหมดแล้วทุกคนนี่แบตหมดกดถ่ายไว้ฮะ ได้เฉพาะเครื่องช่องนี้ไปก่อนทุกคนจ้า นี่ฮะบรรยากาศ Walking Street นะฮะ อ่าวชาจะอยู่ไม่ไกลนะเราต้องการที่จะให้ชาวโลกรู้ว่าเวลามาหลีเป๊ะเนี่ยนอกจากจะมีอ่าวชามีพัทยาบีชก็ตรง Walking Street ก็จะมีร้านอาหารอย่างนีปาปาย่า นุชโรตีผลไม้ชาชักเนี่ยก็จะมี4สาขาใช่ไหมเราจะบอกต่อร้านที่เราไปเยือนมาเนี่ยแสดงว่าคุณภาพจริงทุกคน นะฮะอ่าวชาชานมนกฮูกก็อร่อยแซ่บนี่จะเป็นของที่ระลึกนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากนี่ฮะมาอุดหนุนกันได้นะฮะ Walking Street เขาต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเป็นมิตรกันทุกร้านเลย คนสตูลก็จะน่ารักมาก อ่าวชาเลยมาแล้วยังเนาะ นะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งสตูล สวยงามนี่ สวยไหม นี่ หาดลอกลอย เกาะหินซ้อน เกาะด้งเกาะดั้งเกาะ นี่ฮะ นะฮะว้ายฝรั่งถอดเสื้อ นะฮะ นี่ไงอ่าวชาทุกคนจากที่รถ3ล้อนะฮะใช้บริการได้คนละ50 บาททุกคน นี่อ่าวชาแล้วก็ Good Owl Day เมนูนะฮะ เลิศมากบรรยากาศนั่งข้างในได้มานั่งแบบ co-working ได้ฟังเพลงเพลินๆได้ชาหอมกรุ่นนะฮะ เพลงเพราะทุกคน นี่ฮะ นี่ อ่าวชา อร่อยมากชื่นใจ ว้ายทุกคนดูอ่าวชาสิ ว้ายฝรั่งหุ่นดีคนนี้อีกแล้วอ่ะทุกคนอย่ามาเดินผ่านตรงอ่าวชาก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วไง ทุกคนดูหุ่นดูนมก็สิเซ็กซี่มากเลยทุกคน เห็นไหมมีอ่าวชาฮะทุกคนอยู่ร้านอยู่ตรงนี้นะ ยิ่งใหญ่มากนะฮะทำงานไปด้วยกินแซ่บไปด้วยทุกคน นี่ฮะของฝากนะฮะ เลิศมาก มันนี่คือ Walking Street ฮะทุกคนเพลงเพราะเนาะ ร้านอ่าวชาอ่าวที่แปลว่านกฮูกนะฮะทุกคน นะฮะ นี่เกาะหลีเป๊ะทุกคนดูแผนที่ดีๆนะ นี่ค่ะ มีปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนลายขาวเส้นขาวเนี่ยเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดสตูลนะฮะ นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้เลย สวยเนาะ สวยเนาะหลีเป๊ะสวยมาก นี่ฮะก็มี แบบ ข้อมูลท่องเที่ยวตลอดเส้นทาง Walking Street ทุกคน นะฮะฮัลโหลสวัสดีค่ะ ที่นี่จะเป็นมิตรมากแล้วก็คนก็จะเป็นอะไรเป็นเขาเรียกว่า welcome อะฮะทุกคน นะฮะ ว้าย ดูสิ นี่ค่ะดำน้ำแต่ถ้าเกิดให้ดี ไปที่ Castaway ก็ได้รองรับทุกอย่างเลยทุกคนนะนวดก็มีโยเกะโยคะมีหมดเลยนี่ค่ะ นุชโรตีผลไม้ชาชักนะฮะ แต่เราอยากไปบังรุนนะบังรุนโรตีชาชักอ๋อแต่บังเอิญเวลามันไม่ได้แล้วไง มันไม่มีเวลาแล้วไงทุกคนเย็นนี้เราออกไปไหนไม่ได้เลยแล้วอะ บังรุนเอาไว้คราวหน้าเนาะ นี่ค่ะบังรุนนะเนี่ยที่เราคุยกันเมื่อวานว่าจะมารีวิวเย็นๆแล้วก็เราเดินเลี้ยวซ้ายเนี่ยไป ซันเซ็ตเมื่อวานนะฮะ นี่ค่ะ ไปประมาณกิโลกว่า นี่ค่ะ เกาะหลีเป๊ะเห็นไหมเราอยู่ตรงนี้ค่ะ Sunrise Beach เกาะกระเนี่ยฮะที่เราอยู่ตรงข้ามดูเหมือนจะไกลแต่จริงๆใกล้มากสามารถเดินไปได้เลยถ้าน้ำลงอะฮะแล้วก็มีปะการังล้อมรอบเกาะสวยมากค่ะ เกาะอูเซนก็อยู่ตรงหน้ารีสอร์ทCastaway เลยนี่ค่ะ Castaway ทุกคน นะฮะเกาะอูเซน เกาะกระเนี่ยตัวดีเลยสวยมากทุกคน นะฮะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นเรือลงเรือจะอยู่ตรงนี้พัทยาบีชเดินทะลุ Walking Street นะฮะนี่ค่ะเหลืองๆ แต่ถ้าเป็น Sunset Beach เมื่อวานเราไปตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยเมื่อวานเราไปแถวตรงนี้เลยทุกคนจ๋า Sunset Beach เรายังไปไม่ครบถ้วนนะฮะ ก็เลยอาจจะดูรู้สึกไม่ประทับใจเท่าไหร่เราเลย prefer Sunrise Beach ทุกคน สวยมาก Sunrise Beach นะฮะนี่บังรุนอยู่ตรงนี้ค่ะ นะฮะจำง่ายๆนี่ทางเดินไป Sunset Beach ถึงบอกว่าบางทีอ่ะเวลาเราติดต่องานพวกเนี้ยนะฮะว่าจะขอเข้าไปถ่ายทำ เราก็จะเห็นถึงความมิตรไมตรี แต่บางคนเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยมิตรไมตรีดีมากแต่พนักงานไม่ต้อนรับก็มีนะ เขาจะไม่สนใจนะฮะ เพราะไม่ได้ร้านเขาอะเขาจะต้อนรับทำไมถูกไหม เพราะฉะนั้นอยู่ที่เจ้าของร้านบางทีผู้จัดการน่ารักน่ารักนะฮะอย่างร้านโรตีนุชโรตีชาชักเนี่ยจะน่ารักมากน้องติวนะฮะน้องติว เขาจะกันเองมากนะฮะเป็นเจ้าของแล้วก็จะต้อนรับเองฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ ตกไม่หล่นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์บอกต่อเราก็ยิ่งชอบใหญ่เลยการพูดจาเป็นมิตรแล้วก็จริงใจ นะฮะ เห็นไหมเราก็จะเจอนุชโรตีผลไม้ชาชักอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เจ้าแรกบนเกาะหลีเป๊ะทุกคนนะฮะทำเลทองมากๆเลย นะฮะ ไป เข้าที่พักลบ memory ชาร์จแบตเตอรี่ทุกคน เนี่ยพอเราเดินมาอย่างนี้จะเป็นป้ายเห็นไหมถนนคนเดินก็จะเนี่ยทางเข้าอีกฝั่งตรงนี้ที่มันตรงข้ามกับหาดพัทยาที่เราเดินหันหลังมาถูกปะเลี้ยวซ้ายนี่ไปหาดซันเซ็ตได้นี่ก็จะเป็นนุชโรตีผลไม้ชาชักนี่ไงจะเจออีกแล้วผลไม้ชาชักอยู่ตรงนี้สาขา3อันนี้สาขา3ทุกคนแต่เราเลี้ยวขวาตรงนี้จะเจอนีส้มตำทันทีเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนีส้มตำ นีปาปาย่าทุกคน นี่ฮะร้านนี้ปังมากโอ้แต่ละลูกค้าเข้าตลอดเลยทุกคนจ้ะ นี่ฮะ นี่เลยทุกคน ปาย่า ว้ายมะม่วงเบาทุกคนมะม่วงเบา ทุเรียนทุกคน นี่ฮะกำลังจะเดินถึงทางเข้า Castaway Resort ทุกคนจ้า นี่จ้าถึงแล้วนะคะอันนี้อ่านว่า Castaway ไม่ใช่ Castaway นะฮะไม่ใช่ Castaway นะ Cast Away นี่ยังไม่ไปทางนี้สักครั้งหนึ่งเลยทุกคน ทางนี้น่าจะลงชายหาดได้อยู่นะแต่เราชอบเลี้ยวกลับห้องค่ะ Castaway นี่คือผักบุ้งกินกับส้มตำของ เจนี่ปาปาย่านี่ปาปาย่าน่าอร่อยทุกคน นี่นะครับทุกคนบางคนเนี่ยอยู่หลีเป๊ะอยู่สตูลไม่เคยเข้ามาเห็นบรรยากาศดีๆสวยๆทะเล เลิศๆนะฮะมีเกาะกระเกาะอูเซนสวยมากแล้วก็ที่พักเลิศๆแบบนี้ฮะธรรมชาติ ก็จะได้เห็นจากคลิปนี้นะครับ เราก็พยายามจะบอกต่อสิ่งที่ดีๆทุกคน เดี๋ยวเย็นๆเราจะไปดูด้วยนะฮะว่าน้ำทะเลอาจจะแอบอาบน้ำเซ็กซี่ตามมานะทุกคน ตามมานะเดี๋ยวพี่อาจจะใส่บิกินี่เล่นน้ำทุกคน นี่อ่าวชาหอมอร่อยชื่นใจ อร่อยมาก นี่ค่ะบรรยากาศ Castaway นะคะ โชว์ทะเลโชว์ทะเล ทุกคนน้ำขึ้นอ่ะ เมื่อตอนเที่ยงเราเดินลงได้ น้ำยังไม่สูงเท่านี้เนี่ยยังเดินได้ตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยทุกคน Castaway จ้าอุ้ยทะเลสวย อ่ะให้ดูอ่าวอีกรอบหนึ่งนกฮูกชานกฮูกสวยเนาะ